ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เริ่ม across เลย ตัวแรก
ถึง number เท่าไหร่แล้ว
เออ ดูออกไหม ดูเป็นไหม
น่าจะ เก้าครับ น่าจะเลขเก้า
เลข9คือข้อนะ
ครับข้อเก้า
เลข 9คือข้อ เลข9 across คือแนวนอนเนอะ
ครับ
แนวนอน เลข9อยู่ไหน โอเค เล่นเป็น
O two
ถูกโอเค อ่ะ ต่อไปข้อ10
11
เย้ 11 อยู่ไหนเอ่ย หาเจอปะ10แนวนอนอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
โอเค อ่ะ 11 เขียนไงอ่ะ เว้น อีเลมาแล้วเว้ยโอเค เยี่ยมครับ
อันนี้ผมสะกด
อันนี้ไปแล้ว
อันนี้ผมสะกด
เออ สะกดถูก เก่งมาก อ่ะ ต่อไป ข้อ11ตัวนี้
ตี ตี ตี
ที่อะไร
six
56 เก่งมาก โอเค
ไป ตัวเลขสอง อยู่ไหน
อะไร
สองอยู่ไหนอ่ะ
12 12หายปะ
อย่าบอกนะว่าเราทำ12ไปแล้วอะ
เออ
12มันอยู่ตรงนี้
ไหน ยังไม่ได้ทำนี่ อยู่นี่ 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 ใช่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 
แล้วทำไมมันเหมือนแบบมีคนเขียนอ่ะ
อ๋อ ก็นี่ไง อาทิตย์ที่แล้วโชค ทำลงมาอย่างเงี้ย เห็นปะ มันเลยเขียนเกือบเต็มแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้ ทำไงต่อ
เราจะทำ
Across แนวนี้นะ นี่ไง แนวนี้ไง 12 แนวนอน
อ้าว
มองออกยัง
อ้าว
เออ โอเค อ่ะ ต่อไป 13
Sixty
อ่ะฮะ
seven
โอเคเยี่ยม อ่ะ ต่อไป 14
E I H E T แล้วก็ Y เลย
eight eight เขียนไง สลับกันปะ
ครับรู้สึกว่าสลับกัน
สลับกัน โอเค เยี่ยม ตัวสุดท้าย 20 เย้ finish แล้ว เย่เย่เย่โอเค จริงๆมีอีกเกมหนึ่งเพิ่งคิดออก Hangman เคยเล่นปะ
Hangman ใช่ไหมครับ
ใช่ เคยเล่นปะ
ไม่เคยเล่นอ่ะ แต่อยากดู
เอาไม่เคยเหรอ อ่ะแต่ก่อนเล่น
ไม่เคย
Hangman เรามีกิจกรรมให้ทำก่อน กลัวโชคลืมไม่ใช่หรอ เอ๊ะ มันแปลงไงเนี่ย
อ้าวทำไมมันหายอ่ะ
นี่ เปลี่ยนหน้า เปลี่ยนหน้า โอเค อ่ะ ก่อนจะไป Hangman เราขอทดสอบโชคสัก 5-6 ข้อ โอเคไหม ทดสอบตัวเลขหลักร้อย อยากรู้ว่าโชคลืมเปล่า อ่ะ เรารู้สึกว่า1 ถึง 100โชคได้แล้ว ใช่ป่ะ เขียนเริ่มคล่องแล้ว ใช่ไหม อันนี้ลองทดสอบหลักร้อยดู เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเราจะเพิ่มเป็นหลักพันให้ โอเคป่ะ เฮ้ย โหโชคมีเว้นวรรคนิดนึงดิ เขียนติดกันเชียว <laughs> เนี่ย
ต้องเป็นอยู่
no เอา100ก่อน เอาใหม่100
ครับ
100คืออ่านว่าอะไรเอ่ย วันอะไร
100
อ่ะ 100เขียนวันก่อน
คล้ายๆวัน
เขียนวันก่อน O N A อ่ะเว้นวรรคนิดนึงนะ แล้วค่อยเขียน 100 อ่ะเว้นวรรคหน่อยโชคเว้นวรรคหน่อย
ต้องกะระยะเอา
เออ อ่ะเว้นขีดอันหนึ่งโอเคฮันเห็นไงฮันฮันฮันก่อนฮันก่อนอย่าเพิ่งฮันฮันเกือบถูกแล้วขาดไปตัวหนึ่งฮัน
The
ฮันอย่าเพิ่งโชคฮันอย่างเงี้ยฮันโชคขาดอะไรอ่ะเนี่ยฮัน
H
H แล้วถูกแล้ว
และก็ นอหนูก็คือ N
ใช่เออฮันก่อนอ่ะแล้วค่อย dread นะ dread dread dread
เออ
โอเค
เออ
เอาให้ถูกเอาให้ถูก
เด
เออเยี่ยมครับอ่ะต่อไป ถ้าเราเป็น105มันจะกลายเป็นอะไรครับ
ก็เหมือนเดิมเลยก็คือ 105
And five อยากเลยเขียน and ด้วย
100 100.
100 โอเค five เขียนไง five F I
F I R F I R
five five V
V E
เอออ้าวได้ของยากลืมของง่ายไม่ได้นะ ตัวต่อมา
300 แน่ๆ
ใช่เดี๋ยววันละเบื่อ
343 โอ้โห
อะไรนะ 30 หรอ อันนี้เลขอะไร
30
13 นะ13
30
13คืออะไรโชค
13คือ
เดี๋ยว
13
ใช่ 13 13 อาทีนี้โชคไม่ใช่ one ตรงนี้อะไรสามอะไรร้อย
Three three.
เออ three เราเปลี่ยนเรากลัวโชคเบื่อ เขียนวันแล้วเบื่อฮะ โอเค three hun
เดี๋ยวก่อนรู้ Hundred.
ถูกต้อง 300 and
And
เธอ
เออไม่ใช่เออ E N T
ถูกเกือบถูกทำไมเป็น three teen น่ะเด็กสับสน เอาใหม่นะ เดี๋ยวเราทวน 3 13 แล้วก็30เด็กสับสนนะเนี่ยใช่ป่ะอาทิตย์ที่แล้วสอน คนหนึ่งก็สับสน อ่ะ เอา3ก่อน3โชคบอกว่าเป็นอะไรนะ three ใช่ป่ะ โอเค แต่13ตัวนี้มันจะเป็น 13
เอา
T H อะไร
เผลอไปกด อะไรสักอย่าง อ๋อผมจำได้แล้ว ผมจำได้แล้ว
โอเค อ่ะ T H อะไร
ต่อไปก็ I แล้วก็ R
ถูกต้อง แล้วค่อย teen teen
ต่อไปก็ T
อ่ะตัวนี้อ่ะลืมใส่ T E E N อ่ะ ใช่ป่ะ <laughs> อีกตัวหนึ่งที่คนสับสน จริงๆมันมีอีก2ตัวแต่เอาตัวนี้ก่อน4 14แล้วก็40นี่โชคสับสนไหม
40
4คือ 4 คือ
40
40 อย่าผิดนะ4คืออะไรเอ่ย
Four
O F O
V
Oh no F O
O R
อะไร R อะไร R ก่อน R มีตัวหนึ่ง
น่าจะ I
U U R
U
คุณย่าง F O U R
O U R
four ถูกปะ4อันนี้อะไร
Four three
เอ้ยนี่14นะ หลัก 10ต้องเป็นทีนใช่
14
อย่าลืมอย่าลืม
ทำไมลบไม่ออก
อ้าว โอเค 14 โอเคอ่ะตัวสุดท้าย40ต้องเป็น no เห็นไหมสับสนจริงๆด้วย40ต้องเป็นอะไร
40
40ไม่มีอยู่
Four
ใช่ปะ
Forty
40 โอเคปะสมัยก่อนมันเขียน
ครับ
40 แหละถูกแล้ว แต่พอตอนหลังๆอะเขาเปลี่ยนมาเป็น 40 เออ อ่ะอันนี้มันจะ unique นิดนึงอีกตัวหนึ่ง
เพราะว่าเหมือนกัน
ที่สับสน
อันนี้ผม
50 สับสนปะ
อันเนี้ยผมก็รู้อยู่ก็คือมันพอแบบพอมันเป็นสิบหลักสิบใช่ไหมครับเราจะเปลี่ยนกลายเป็น fif ครับ
อ่าเก่งมาก
fifty 15 อะไรประมาณเนี้ยครับ
ถูกต้องครับ อ่ะไหนลองเขียนดูแสดงว่าไม่สับสนแล้ว น่าจะมีอยู่สามตัวนี้แหละที่มันชอบผันรูป รูปเปลี่ยน อ่ะห้าคือ
F I V E O
Five
five
five โอเค15คือ
15
โอเค 15 ต่อไป50คือ
Fifty
50 ได้ไหม
ครับ
ได้ โอเค เคลียร์ออนะ เคลียร์ออขออีกสักสองตัวก็พอ เดี๋ยวไป Hangman กันดีกว่า
โอ้โหเคลียร์หมดเลย
เอาเคลียร์หมดเลยใช่ เอาเลขอะไรดีอ่ะ เอาเลขสวยๆ
เออ
เอาดี เอาดี
ตอนนี้ได้ไปสามข้อแล้ว
อ่ะ 400
Hundred
400 and อะไรเอ่ย เฮ้ยอย่าลืมเขียน and and ด้วย and and
เออ ผมคิดว่าผมเก็บไม่พอแน่ๆเลย
เออขึ้นบรรทัดใหม่ก็ได้
คือไปก่อน เออ
40 เยี่ยมครับไหนอ่านให้ฟังรอบนึง ต้อง
444.
เก่ง มากครับ ตรงเนี้ยจริงๆไม่ต้องมีขีดนะ เราแค่ให้เว้นวรรคเฉยๆโอเคปะตัวสุดท้าย เอาเลขอะไรอ่ะ5 3 8 5 3 8
E อ้าวทำไม E มันคล้ายๆตัว O เลย E five
Five
U N E ต่อไปก็
500
E N E N N C
เยี่ยมครับไหนอ่านให้ฟังหน่อย
538.
เก่งมากครับ เยี่ยมมาไปเกมกัน Hangman Hangman เราจะเอาเลขไม่เกิน100เนาะ วิธีการเล่นคือเช่นสมมุติเราขอคิดก่อน เอาเลขอะไรดี เอาเลข เอาสั้นๆก่อนละกัน อ่ะ สมมติเป็นอันนี้ เดี๋ยวนะมันมีกี่ตัววะ โอเค อ่ะ เขาจะขีด คำของตัวเลขนั้น มาให้ว่าตัวเลขเนี้ยมีทั้งหมด6คำ โชคก็ต้องลองเดาดูว่าเฮ้ยอี6คำเนี้ยมันหมายถึงตัวเลขอะไร แต่วิธีการคิดคือวิธีการเวลาเขาเล่นกันนะ เขาจะ ให้ สุ่ม ตัวอักษรออกมาก่อน เฮ้ยรู้แล้วหรอ จริงๆได้จริงๆได้แต่สิ่งที่เราคิดอยู่ไม่ใช่คำนี้ เพราะฉะนั้นโชคยังไม่ถูก จริงๆตัวนี้ก็ได้แต่ยังไม่ถูก อ่ะวิธีการเล่นคือให้โชคอ่ะ ใบ้ตัวอักษรอะไรก็ได้ A ถึง Z <coughs> ทีนี้ถ้าโชคใบ้ถูกเราจะเขียนตัวอักษรตัวนั้นลงตรงนี้ให้ เนี่ยลงตรงกระดานตรงนี้ให้ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนแต่ถ้าโชคใบ้ผิด หนึ่งครั้งฐานมันจะเริ่มเกิด ใบ้ผิดครั้งที่สองฐานผิดครั้งที่สองมันจะเริ่มเกิดเสาขึ้นมา ใบ้ผิดอีก
จำได้แล้วจำได้แล้วผมเคยเล่นเกมภาษาอังกฤษนี่แหละคือผมอะต้องหาตัวอะไรให้ได้แล้วถ้าเกิดผมผิดเนี่ยคือมันจะแบบ
อันนี้ขึ้นมา
ผมรู้แล้วพอเราผิดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็คล้ายๆแบบ
ถูกใช่
จะเป็นรูป stickman และต่อไปเนี่ยรูป stickman คือแบบจะมัดคอแล้วก็ตาย
ตายยังไงจะตายแล้วเนี่ยตายแล้วโอเคปะ
แล้วก็จบเกมเลย ไม่ตายไวจัง
ถ้าอย่าง นี้โชคตายนะโอเคปะโอเคเพราะฉะนั้นโชคจะเดาผิดได้แค่หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งแปดครั้งเก้าครั้ง10 ครั้งอู้ทำไมเยอะจังวะมีแค่หกตัวเอง <laughs> โอเคแรกๆถือว่าเป็น sample โอเคปะ โอเค ไหนโชคลองเดามาสิว่าโชคว่าได้เป็นเลขอะไร ใบก่อนใบก่อน ใบตัวอักษรก่อน ติ๊กตอก แต่ส่วนใหญ่เวลาเขาใบ้กันนะเขาจะชอบใบ้ที่เป็นสระออกมาก่อน มันจะได้ดูง่าย รู้ไหมสระในภาษาอังกฤษมีอะไรบ้าง
A E I O U แล้วก็ Y
โอ้ เอ้ยวายไม่ใช่ A E I O U มีแค่สี่ห้าตัว เนี่ยช่องลองเดาดิคือคำทุกคำมันจะต้องมีสระอยู่ในนั้นถูกปะ เพราะฉะนั้นสระมันน้อยกว่าโอกาสถูกมันเยอะกว่า
เราเลือกตัว I
เลือกตัวไหนดี เลือกตัวไหน I เหรอ
เลือกตัว I
I ไม่มีฐานเกิดI ไม่มีเขียนก่อนว่า I เอาไปแล้ว
A
เอ้ย A ก็ไม่มีโชคไม่มีดวงแล้วอะ A ไม่มี
E
E เอ้ย E มี เฮ้ยน่าจะออกแล้วปะ นึกออกยัง
E สองตัวแบบนี้ต้องเป็น อะไรอ่ะ
อ้าวเป็นอะไรอะ
20 แน่ๆเลย
จริงเหรอ twenty ตี้ก็ต้องมี Y ข้างหลังสุดดิ
เออ ว่าใช่ ต้องเป็นตัวอะไรสักอย่าง แต่แค่รู้เฉยๆก็คือ ตรงนี้น่าจะเป็น ไม่ใช่ทีนเลย อืม
คิดว่ามีตัวอะไร นี่โชคลองคิดในใจว่าแบบเอ้ยมันน่าจะเป็นตัวเลขอะไร สมมติโชคคิดว่าเป็นตัวเลข8สมมตินะก็ดูซิตัวเลข8มีพยัญชนะอะไรอยู่ในนั้นโชคก็ลองสุ่มมาดูว่าใช่ไหม ตอนนี้โชคคิดว่าเป็นเลขอะไรเอ่ย คิดไม่ออก คิดออกไหม
อืผมคิดออกแค่คำว่าวันตรงเนี้ย
เฮ้ยไม่ใช่สิงั้นโชคลองเดาก็ได้ เอาพยัญชนะตัวอะไรดี พยัญชนะก็คือที่ไม่ใช่ A E อะ <coughs> ไม่ใช่ A E I O U อ่ะ
แล้วคราวนี้ผมจะสุ่มมั่ว
ส่งขึ้นมา ดูซิมีไหม
ๆว่ามันจะได้
โชคผิดได้10 ครั้งนะตอนนี้ไป2 ครั้งแล้ว เออจริงๆอันนี้ถูก
อืม
เอ็นไม่ถูก เอ้ยน่าจะรู้แล้วปะมันก็มีไม่กี่ตัวเองปะ เออถูก อืม ไม่ถูก
12แน่
ใช่ถูกต้องเก่งมากตรงนี้ต้องเป็นอะไร 12 12มีเฟอร์ด้วย
ๆ F
ไม่ใช่ 12 V ใช่ปะ
E
คุณไหม 12 คุณไหม
ครับ
1 แต้ม ชอบไหมเกมนี้ชอบไหม อาจจะยากไปหน่อยมันกว้าง นะเอาอีกตัวหนึ่งพอ ไม่ยากไม่ยาก อุ๊ย6ตัวเท่าเดิมเลยว่ะทำไมเขียนไปเขียนมาเท่าเดิม อ่ะเท่าเดิมก็ได้อ่ะ เลขอะไรดีเลขอะไรดี ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เออแต่จริงๆมันได้ โอเค อ่ะมีอะไรอีกอ่ะ มีอะไรอีกอ่ะ